มาเลย330ลาบนะครับส้าเลือดออก
เอาเลือดไปครับ
นั้นดีขวดซาบา
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับครัวลุงเจิดอีกแล้วครับ วันนี้ลุงเจิดจะทำเมนูนี้ให้ทานนะครับ ส้าจิ้นงัวครับผม ได้จิ้นงัวมาครึ่งกิโลครับ ผมจะใส่อัน พริกลาบไปสัก2ซองนะครับ ใส่บะแขวนไปอย่าหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนผักที่เราใส่ก็มีหอมแดงนะครับ หอมแดง จักไคร้ตะไคร้ อันนี้เป็นใบ ผักไผ่หอมดวนนะครับ อันนี้เป็นอันผักชีฝรั่งนะครับ จะใส่ต้นหอมผักชีไปครับผม ปรุงรสด้วยชูรสและน้ำปลานะครับผม ขั้นตอนนี้ผมจะเอาทุกอย่างมาซอยนะครับผม ก่อนที่จะเอาทุกอย่างมาซอย เอาน้ำเพี้ยมาต้มก่อนครับ ต้มแล้วก็ใส่อันกะปิไป1ช้อนนะครับ ต้มให้เดือดเลยนะครับ เมื่อเดือดแล้วเก็บพักไปก่อนนะครับ ปล่อยให้มันเย็น เดี๋ยวจะมายำกับส้าของเรานะครับ ขั้นตอนนี้เอาจิ้นมาซอยครับผม เอาจิ้นควายมาซอยเป็นชิ้นบางๆเล็กๆครับ อันนี้ในส่วนของเครื่องในนะครับ จะมีตับกับย่อนะครับ ตับกับย่อนี้เราจะบะลวกนะครับ เราจะใส่แบบสดๆนะครับ คนไทยก็เรียกผ้าขี้ริ้วนะครับ ย่อเนี่ยนะครับ อันนี้ในส่วนของอันคนเรียกว่าคะน้านะครับ คะน้านี่จะเหนียวหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาลวกนะครับ ส่วนของคะน้า เอา หอมแดงมาซอยครับผม ขั้นตอนนี้เราจะเอาผักมาซอยแล้วครับ อันนี้ส่วนของหอมแดง หอมแดงอันนี้ส่วนของตะไคร้ครับผมเอาจักไคร้มาซอยสัก3หัวนะครับ เราจะใส่หอมแดงตะไคร้ ผักต่างๆนะครับ อันนี้ในส่วนของงานผักชีฝรั่งครับผมใส่ไปหน่อยหนึ่งนะ เอาอันผักไผ่ หอมด้วนครับผม มาซอยมาสับไปครับ ผักไผ่สะระแหน่ ขาดสองอย่างนี้ไม่ได้นะครับสับลาบซ่าเนี่ยนะครับต้องมีเนอร์ เอาอันนี้เป็นต้นหอมผักชีครับมาหั่นซอยเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาใส่ทีเดียวแล้วครับผม ผมจะใส่อันพริกขี้หนูแดงไป นิดหน่อยนะครับ เพิ่มสีสัน เพิ่มความเผ็ด ใส่บะแควนไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะเพิ่มในส่วนของพริกลาบนะครับผม ใส่บะแควนน้ำมันหอมนะครับ เอาตามเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้เราเอาอัน ตัวเราว่าคะน้านะครับผม ตั้งน้ำร้อนๆเอามาลวกกำเดียวครับผม สักแป๊บเดียวละ นี่ในส่วนที่เราซอยเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมยำแล้ว พริกลาบ2ซอง เอาละครับผมเอาพริกลาบ2ซองครับพริกลาบสำเร็จนะครับ ผมจะใส่พริกลาบ2ซอง ใส่น้ำเพี้ยลงไปครับผม น้ำเพี้ยที่เราต้มเมื่อกี้นะครับ ใส่อัน ชูรสนิดหน่อยครับผม ผงนัว ใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะครับ เอาอันนี้มาใส่ครับผมบะแฟดที่เราตำเมื่อกี้นะครับเอามาใส่เลย เพิ่มความหอม ของพริกลาบนะครับ เอาดีขวดครับที่เราซื้อมาขวดหนึ่งนะครับใส่ไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ เราบะขมเติมได้ครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ต้องชิมนิดหน่อยนะครับผมชิมน้ำยำ เครื่องปรุงเรา โอเคแล้วเอานี่มาใส่เลยครับ เอาจีนที่เราซอยนะครับผม จีนซอยพร้อมเครื่องในใส่ไปเลยครับ คลุกเคล้ายำให้เข้ากัน ใส่หอมแดงลงไปครับผม ใส่หอมแดงตะไคร้ที่เราซอย พริกขี้หนูหั่น อันนี้ ผักชีฝรั่งครับผม เอาผักไผ่สะระแหน่ หอมด่วน ผักไผ่หอมด่วน ลงคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผมจะใส่เลือดไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ เลือดนี่ผมกั้นใบชะไคร้เรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ให้มันมีสีสันนะครับผมแดงปึ้งลึงอ่ะ ใส่อันนี้ไปครับผมต้นหอมผักชีแล้วก็เครื่องในที่เราลวกตะกี้นะครับเอาลงมาเลยครับผม เมนูนี้ถ้าท่านใดบ่ชอบกินดิบก็เอาไปคั่วได้นะครับ คั่วก็อร่อยดีครับผม ขั้นตอนนี้ลุงเจิดก็ขอจิ้มสักกำก่อนนะครับ ว่ามันอร่อยบอกใด มันรสชาติอร่อยแล้ว ตักใส่ถ้วยสิครับผมตักใส่จานพร้อมนำเสิร์ฟได้แล้ว พร้อมรับประทาน ลองไปทำดูนะครับผมท่านที่ชอบทำ อาหารแบบเมืองเหนือเขานะครับส้าจีน พริกลาบเด็ดพริกลาบเมืองนะครับผม ไม่ใช่พริกป่นมาได้นะครับพริกลาบนะครับผม เอาดูสีสันนะครับผม แดงปึงเรื่องครับน่าทานนะครับผม เมนูนี้เราจะทานกับผักสดนะครับ ผักสดก็มีแตงกวามี ยอดกอกครับ ใบจัน ผักขาวตอง มะเขือพลอยครับผม มะเขือเจ้าพระยา มะเขือเทศครับ เราจะทานกับข้าวนึ่งร้อนๆนะครับผม เอาละมาทานข้าวด้วยกันครับผม มื้อเย็น ในวันหยุด ขอฝากกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครัวลุงเจิด ด้วยนะครับผม กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำลงไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ